สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพยายามมา สาม ปีดีเจพุฒ พุฒิชัย-จุ๋ย วรัทยายอมทิ้งเงินหลักล้านเพื่อทายาทคนแรกดีเจพุฒ พุฒิชัยเกษตรศิลป์กับจุ๋ย วรัทยานินคูหาที่กว่าจะมีลูกสมความตั้งใจของทั้งคู่ไม่ใช่ง่ายๆล่าสุดได้ออกมาเปิดใจถึงความพยายามที่อยากจะมีลูกพร้อมยอมทิ้งเงินล้านงดรับงานทั้งหมดเพื่อสุขภาพลูกในครรภ์ที่แข็งแรงถามว่าก่อนจะมีน้องมามีลางบอกก่อนไหมเจ้าตัวตอบว่าฝันครับช่วงนั้นเราเก็บตัวอ่อนได้แล้วกำลังจะกำหนดว่าไปฝังตัวอ่อนกันผมฝันแต่ไม่ได้เล่าให้เขาฟังฝันว่าอุ้มหลานเลี้ยงหลานอยู่ก็มีเด็กผู้ชายตกลงมาจากฟ้าเราก็ตกใจตื่นเรารอให้กระบวนการมันเกิดขึ้นแล้วกะว่าจะเล่าให้เขาฟังไม่อยากเป็นการไปเพิ่มความหวังคุณจุ๋ยเขาก็ฝันเหมือนกันช่วงใกล้ๆผมเลยฝันว่ามีเรือลำหนึ่งกลางทะเลมีเด็กจะขอไปกับเขาด้วยจุ๋ยเขาถามไปไหมจะไปไหนเดี๋ยวไปส่งเป็นเด็กผู้ชายที่เขารับลงเรือมาด้วยถามว่ามีข่าวจุ๋ยจะลาวงการเจ้าตัวตอบว่าใช้คำว่าลาก็แรงเกินไปไม่ได้ลาครับเป็นช่วงเขามีน้องให้ไปถ่ายละครก็ไม่ได้ช่วงนี้เขาจะเบรกก่อนเลี้ยงลูกก่อนพอเวลาได้เขาฟื้นฟูร่างกายผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาคงกลับไปเล่นละครเขายังอยากเล่นอยู่ครับเห็นบนอยู่มีบทท้าทายก็พร้อมกลับมารวมถึงเขามีโปรเจกต์ที่เป็นงานผู้จัดละครของเขาอยู่ด้วยธุรกิจของเขาด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ